สวัสดีค่ะยายนุ้ยปากปลาแดกค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแตงโมสวัสดีค่ะลูก เพิ่งตื่นนอนค่ะท่านผู้ชม อันเคี้ยวค่ะเคี้ยวท่านผู้ชมอันเคี้ยวอยากกินหมักลำไยค่ะเมื่อวานนี้ รถผ่านหน้าบ้านนะคะตอนนี้2 กิโล50 บาทค่ะท่านผู้ชม ก็เลยยายนุ้ยก็เลยคิดเมนูนี่ ให้ผ้าอยากให้ลูกๆกินนะคะไม่อยากให้เขากิน ลำไยดิบนะคะเพราะว่าเขามากินหลายยันห่อนในเกินไปนะคะแต่ว่าเฮา
อันนี้ฟ้า
ก็ สรรพคุณมันก็แก้หวัดนะคะ แก้หวัดไอ้แตงจริงเนี่ยค่ะ
เอา
เป็นหวัดบ่เซาจักเทื่อแม่ก็เลยว่าสิเฮ็ดเนี่ยค่ะ
เอา
ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะให้ เด็กๆทานนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ กะหนึ่งก็มีลำไยนะคะเนาะลำไย พันธุ์ต่างๆล่ะค่ะหาสายพันธุ์ของเขากับจังหวัดลำพูนนะคะปลูกมากที่สุด นะคะน่าจะเป็นเขาก็บ่ได้ว่าพันธุ์หยังเนาะที่เป็นพันธุ์กะโหลกล่ะค่ะนี่ แล้วก็ข้าวเหนียว เคี่ยวงูนะคะข้าวเหนียวอันนี้ก็เป็นลำไยแกะเมล็ดออกแล้วนะคะ เราสีมาแกะให้พึ่งพร้อมกับมือเดียวค่ะ วันนี้ จันสิงห์ รถเสียกลับบ้านบ่ได้ซ่อมอยู่ แล้วค่ะนี่ก็คือเกลือค่ะ นี่ก็คือน้ำตาลนะคะเราจะบ่ใส่หวานหลายเรากินเพื่อสุขภาพค่ะเมนูเพื่อสุขภาพค่ะบำรุงร่างกายนะคะเด็กน้อยกินก็ดีผู้เฒ่ากินแห้งค่ะค่ะบำรุงร่างกายค่ะสรรพคุณของมันมี108,000อย่างค่ะท่านผู้ชมที่เขาวิจัยออกมานะคะ เอาน้ำเดือดแล้วค่ะอย่าไปอยากนั่นได้เว้าหลายยายนุ้ย นี่ค่ะเทเอาข้าวถ้วยหนึ่งค่ะข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวเทลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม เอา
แม่ดอก
ข้าวเหนียว
แม่ดอก
อย่าจับแม่ลูกอย่าจับอย่าจับกล้องแม่สั่น
แม่ตก แม่มันตก
กล้องแม่สั่น ล้างออกให้หมดค่ะท่านผู้ชม
แม่ดู
เอา นะคะเอาใส่ข้าวลงไปก่อนนะคะทำเมนูง่ายๆค่ะทำกินง่ายๆให้ลูกกินนะคะ
แม่ดอก
เป็นเมนูสุขภาพแก้หวัดด้วย สรรพคุณของมันมีเยอะมากนะคะ ใบ ก็แก้ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะท่านผู้ชม แม่หนุ่ยก็ บ่ได้หูมากค่ะหูนิดๆน้อยๆรากถ้าเอารากมาต้มนี่ก็แก้ตัวขาวอยู่ ค่ะถ้าท้องร่วงก็เอาเปลือกมันนะคะเปลือกลำไยนี่ค่ะไปต้มเปลือกต้นมันนะคะต้มแก้ท้องร่วง เขาว่ามันมีสาร ต้านอนุมูลอิสระว่าซั่นแก้มะเร็งด้วยเด้ในลำไยนี่ รักษามะเร็ง หลายๆสิ่งหลายอย่างรักษาหนองข้างในรักษาอาการที่เป็นหนองข้างใน
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
เนี่ยแต่เฮาสิสนใจตอนนี้ก็คือว่า ลำไยถูกค่ะมีเงินในกระเป๋าซื้อได้2โล50เนี่ย แล้วก็เป็นเมนูที่ยายนุ้ยมักลำไยบัดกินเทื่อละโลนี่บัดนี้เกิดอาการหยังเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยที่ยังอยากจะกินก็คือเจ็บคอร้อนใน ก็เลยเอาเฮ็ดให้มันสุกก่อนเนาะให้ไปเป็นข้าวเหนียวกินอิ่มท้องด้วยเป็นยาด้วย ก็เลยเนี่ยค่ะเลือกที่จะใส่ เนี่ยค่ะ เฮาก็สิต้ม จนมันสุกพุ่นล่ะค่ะอย่าเพิ่งใส่นะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลเด้อถ้าใส่น้ำตาลกับข้าวเหนียวใส่กันนะคะข้าวบ่สุกง่ายเด้ค่ะ ต้มไปอยู่หั่นล่ะค่ะเบิดมื้อบ่สุกค่ะต้องให้ข้าวสุกก่อนต้องใส่น้ำตาลนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ
ตึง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 
ลูกก็ถ้ากินอยู่ก็ว่าให้มันสุกก่อนลูก สุกก่อนสุกก่อนค่อยกินเนาะ นั่งถามแม่อยู่ค่ะ
ตะเคียน
เดี๋ยว เป็นเมนูที่สุขภาพ
ถ่ายคลิป
ประโยชน์เยอะแยะค่ะ
ถ่าย
ลำไยเนี่ย ตอนนี้กำลังออกหลายเนาะอยู่ประเทศเฮาก็ถูกอยู่ดอกบ้านเฮาเพราะว่าบ้านเฮาปลูก อันใดก็แล้วแต่เนาะถ้าบ้านเฮาบ่ปลูกนี่เนาะแพงเป็นตาหน่าย ประเทศจีนปลูกมากที่สุดแต่ว่าก็หาประเทศไทยก็ส่งออก ประเทศจีนน่ะส่งไปประเทศจีนก็เยอะที่สุดคือกันค่ะ ลำไยนี่เป็นที่ต้องการของ ประเทศจีน
ไป
แต่ก็บ่เข้าใจเป็นหยังประเทศไทยบ่นิยมปานใดเนาะ
ยังไม่อยากตก
แต่ช่วงนี้เนาะทุเรียน แพงปานใดก็คนก็ซื้อ
ยังแม่เราก็
นี่เว้าเถาะยายนุ้ยได้เหลียวได้แต่เหลียวเบิ่งล่ะค่ะท่านผู้ชมเอ้ย แพ็คหนึ่ง4 300 400หน่วยหนึ่งตก500ได้แต่เหลียวเบิ่งกลืนน้ำลายอึกอักพู้นล่ะ ย้านเลี้ยงลูกบ่ใหญ่ซื้อของฟุ่มเฟือยบ่ได้แต่ค่านมทุกมื้อนี่ก็ยังหายากแล้ว เห็นเขากินบักลำไยนี่โอ๊ย ว่าโอ๊ยได้ล่ะอยากกินนำเขา
อกโอ้
สะออนเขาคือมีเงินซื้อเนาะ
ยอกโอ้ย
เพราะว่าเกิดมาชาติเดียวก็กินให้มัน ตัวเขาสิว่าตัวสิมาทุกข์ไม่ยากหยังซั้นดอก มันซื้อลำไยก็บ่ได้ ถ้าบ่โลละ25ยายหนูสิมีเงินซื้อบ่ล่ะมื้อนี้ ค่ะเดือนละค่ะ อย่าฟ้าวใส่น้ำตาลเด้อค่ะเด้อให้ท่านผู้ชมสุกก่อน
จับแกะลงมาแล้ว
ข้าวเหนียวนี่ก็เราล้างน้ำสะอาดนะคะเด้อมาได้แฮ่งดีสัก30นาทีได้แฮ่งดี มันสิสุกเร็วแต่ว่ายายนุ้ยบ่มาดอก แต่วิธีการล้างแล้วก็ นั่นเลยเพราะว่าไฟนี่ต้มได้อยู่แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปใส่น้ำตาลก่อนที่ข้าวจะสุก
แม่ขา
ข้าวสุกแล้วจั่งใส่น้ำตาลค่ะ
โอ้ยโอ้ย เจ็บ
นี่ค่ะ รักษาอาการหวัดของน้องแตงจริงก่อนบ่เซาจักเทื่อหอบหืดนี่ค่ะบ่เซาจักเทื่อภูมิแพ้นี่บ่เซาจักเทื่อแล้วก็สิเอานวลมันนี่ล่ะต้มเอานวลมันนี่ล่ะค่ะ ใส่ ให้ลูกกิน คลิปเราอาจจะบ่ดีนะคะท่านผู้ชมคือเว้าหลายแหน่หรือว่า จั่งซั้นจั่งซี้ก็ขอโทษขออภัยเนี่ยค่ะเราอยากให้เขาว่านำเสนอแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะแบบสบายๆแบบเฮ็ดกินเลี้ยงลูกไปพร้อมขายของไปพร้อม
น้
นะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะต่อคนที่เบิ่ง YouTube
ำ ซุป
อันผู้ใดบ่มักฟังนี่เขาก็บ่เป็นหยังเขาก็หันหนีแต่ผู้ใดมักฟังก็มี ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจกันค่ะแต่ละอัน แฟนพันธุ์แท้ยายนุ้ยก็ได้ ผู้ใดเข้ามาใหม่ๆเขาก็ว่าเว้าหลายอยู่เขายังบ่รู้จักยายนุ้ย
กะพี กะพีโอ้ย กะพี
เอาตกได้ลูก
ตบ
นั่นๆๆแตงโมแตงโมตกทับน้องเด้อย่าขึ้นอย่าขึ้น เดือดแห้งค่ะท่านผู้ชมต้อง จานสิงก็ไปซ่อมรถยังบ่นั่นอยู่ค่ะยังบ่มาจักเทื่อว่าสิเฮ็ดคลิปอัน ผัดกะเพรากับได้แต่ได้คิดล่ะค่ะตอนนี้ เฮ็ดเองผู้เดียวเนี่ยค่ะข้อยบ่ยอมแพ้ดอก หาค่านมให้ลูกข้อยก่อน แต่ลูกเขาสิบ่ได้นม ตอนนี้ช่วงนี้ยังบ่ใส่ลำไยค่ะถ้ามันสุกเกินย้านสารอาหารมันออกเบิดนะคะท่านผู้ชม ก็เลย บ่ใส่ลำไยก่อนบ่ทันได้ใส่น้ำตาลข้าวสุกมื้อใดใส่เลยค่ะคลิปนี้สิโดนแหน่จักหน่อยแต่บ่โดนแรงดอกค่ะสิบ่ให้เกินหลายบ่ให้ยืดเยื้อหลาย แต่เบิ่งวิธีการทำเนาะสิเป็นรูปร่างจั่งใดยายนุ้ยเฮ็ดครั้งแรกเลยค่ะท่านผู้ชมนี่บ่เคยมีแต่ยายหมัดค่ะคุณยายหมัดเฮ็ดให้ลูกกินแต่น้อยค่ะ นี่ยายนุ้ยก็เพิ่งเฮ็ด เอ้า ข้าวเริ่มแตกเริ่ม เหนียวแล้วยายนุ้ยขออนุญาตใส่เกลือ ใส่เกลือก่อนค่ะตามปริมาณ ลองเบิ่งก่อนจักครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะก่อน ยังบ่ใส่น้ำหลายแต่แรกค่ะใส่น้ำหลายเดี๋ยวมันสินานสุกค่ะใส่น้ำพอมันนี่สุกขึ้นเดือดขึ้นมานี่ พอมันอืดน้ำซะก่อนเราใส่น้ำใหม่เอาข้าวสุกก่อน ใส่เกลือให้เกิดความมันก่อนค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งท่านผู้ชมสิว่าโอ้ยวินเด้ยายนุ้ยสิว่าล่ะเนาะ เมนูเพื่อสุขภาพเพื่อลูกๆค่ะ เป็นยาบำรุงกำลังอย่างดีเลยค่ะนี่ผู้ใดนอนบ่หลับแน่ก็กินตัวนี้เป็นยาเจริญอาหารแน่ช่วงนี้ก็ยายนุ้ยก็กินข้าวบ่ค่อยแซ่บจ่อยลงจ่อยลงนอนก็แซ่บอยู่ดอกเพราะว่าเวลานอนบ่ค่อยมีปานใดลูกแม่ลูกอ่อน นี่ล่ะจะได้บำรุงร่างกายกินเวลาร่างกายเราอ่อนเพลียเมื่อยๆจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมกินลำไยเข้าไปนี่โอ้ยท่านได้พอได้ราคาซื่นบักกอกคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นยาบำรุงกำลังอย่างดีพวกร่างกายอ่อนเพลียจากร่างกายเฮ็ดทำงานหนักนะคะ เราก็จะบ่ต้องไปมองหาสิ่งบำรุงร่างกายเนาะที่มัน เป็นสารปรุงแต่งเป็นอิหยังปรุงแต่งสกัดขึ้นมามากมายนี่แค่มองหาลำไยอะค่ะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็แล้วแต่เป็นประโยชน์ค่ะ มันบึ้นๆอยู่บ่ลูกมันเป็นมดมันบึ้นๆหรือเปล่าคะมดมันเขาไม่บึ้นๆนะมดน่ะ
ตก บุญ
ขี้มูกค่ะเห็นค่ะท่านผู้ชมแก้หวัดเขาแน่ได้กินยาแก้แพ้หลายเนาะ ยาแก้แพ้แก้หวัดหลายใส่น้ำเพิ่มเข้าไปอีกค่ะเหนียวเราใส่เพิ่มเข้าไปอีกแต่บ่ใส่หลาย ท่านผู้ชมมีเวลาว่างๆเนาะเข้ามาเบิ่ง มาเป็นเมนูที่ว่าเฮ็ดให้ลูกกินเนาะ หรือเฮ็ดกิน โอ้เห็นลำไยถูกแท้ซั้นหรือว่ามีเหมือนหมู่พวกเอามาฝากจั่งซี้เราก็เอ้ามาเฮ็ดกินแบบ จั่งซี้เบิ่งดูแซ่บบ่ ข้าวเราเอาข้าวตลาดเนาะ โลละ35 บาทเป็น งามเม็ดงามซะด้วย ยายนุ้ยก็บ่ได้เฮ็ดอั่นนาดอกค่ะเฮ็ดเป็นแม่ค้าก็ ขายของซื้อข้าวกินนี่ล่ะค่ะ ซื้อข้าวกิโลขายกินนี่ล่ะ น้ำเหนียวแล้วข้าวก็เริ่ม เพราะว่าบ่เอาถ้าเอาซอสุกเด้อค่ะท่านผู้ชมข้าวเราก็บ่ได้ว่าเอาจนว่าอั่น เละตุ้มเป๊ะให้มันเป็นเม็ดๆงามๆนี่เด้อค่ะมันเหนียวอยู่ค่ะท่านผู้ชมสิเนี่ยอ้าวสุกแล้วข้าวน่ะโตข้าวน่ะสุกแล้ว ต้มเข้าไป10 นาทีค่ะท่านผู้ชม11 นาทีนี่ เนี่ย สุกแล้วค่ะอ้าวเราสิต้ม10 นาทีนะคะเนาะข้าวแตกข้าวสุกแล้วพอเราแช่น้ำก่อนมันก็ต้มง่ายอยู่สุกง่ายอยู่นี่ค่ะโตใสแล้วกำลังสิแตก ตอนนี้เราใส่เลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ใส่ อันนี้ก่อนค่ะ เข้าไปเลยค่ะถ้วยหนึ่งประมาณครึ่งโลค่ะ ครึ่งกิโลค่ะที่ ต้องเฮ็ดให้เขาสุกค่ะมื้อนั้นน่ะลูกกินบักเงาะ เผลอบัดเดียวมันกัดเปลือกค่ะท่านผู้ชมเกิดหยังขึ้นหอบหืดขึ้นทันทีได้ไปพ่นยาอยู่โรงบาลบัดนี้ก็เลยบ่อยากให้เขากินดิบๆหรือว่ากินแบบปอกเปลือกหรือว่าเผลอพวกเนี้ยค่ะ เราต้องเฮ็ดให้กินแบบสุกเลย ให้กินก็บ่ให้กินหลายค่ะให้กินละแล้วล่ะมื้อนี้ก็ได้จะบ่ให้เขากินดิบหลาย ย้านธาตุเด็กน้อยมันรับบ่ได้เนาะ บ่คือธาตุผู้ใหญ่เดะกิโลหนึ่งได้อยู่เดะ อย่างมากก็เจ็บคอแต่เด็กน้อยนี่กินหลายนี่ก็ย้านมีผลข้างเคียงออกมาหลาย เป็นขี้ตาพู้นแหล้ว ฮ้อนในไหลออกมาขี้ตา ท่านผู้ชมว่าโอ้ยเว้าสุภาพแหน่ ว่าซั่นก็อุจจาระตาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ เรายายนุ้ยจะเลือกใส่น้ำตาลทรายขาว เพราะว่าบ่ให้น้ำ มันแดงนะคะ น้ำมันเหลืองออกมา ให้มันขาวนะ ชวนน่ารับประทานนะคะ แล้วก็สิเป็นเมนูที่
เอาอันนี้
อร่อย
แม่เป่า
สิกินแบบนี้เลยก็แซ่บค่ะท่านผู้ชม
แม่เป่า
สิใส่กะทิก็แซ่บแต่มื้อนี้ยายนุ้ยขอบ่ใส่กะทิค่ะ
แม่เป่า
เพราะว่าลูกไออยู่ แต่กี้บ่เชื่อผู้เฒ่าเด้ว่าถ้าไอหรือไข้นี่อย่าไปกินกะทิเด้อ บ่เชื่อค่ะ ยายนุ้ยบ่ได้เชื่อคนง่ายๆเด้ เพราะว่าโดนหลอกมาหลายก็โดนหลอก เชื่อง่ายก็เชื่อง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าโดนหลอกมาหลายแล้วแต่น้อยฮอดใหญ่นี่ก็เลยกลายเป็นคนบ่ค่อยเชื่อหยังง่ายๆแล้ว ก็เลยต้องทดลองพิสูจน์เจ้าของแหน่ ไปกินกะทิของหวานเจ้าของไข้แล้วไปกินของหวานไปกินกะทิ ไอ บัดนี้ค่ะท่านผู้ชมไอ บ่เซาค่ะ คำผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อไว้บ่เสียหลายค่ะท่านผู้ชม พอแล้วค่ะ รู้แล้วบัดนี้ว่า อันใดเพิ่นห้ามก็ฟังเพิ่นแหน่เนาะ สมัยใหม่กับสมัยเก่าอันใดมันเฮาบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง ถ้าบ่เชื่อแม่นคำเพิ่นอีหลี ค่ะ ข้าวเม็ดงามๆค่ะท่านผู้ชม บัดนี้มันสิโดนเนาะ เอาจักบ่เกิน15นาทีเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ เหนียวเหนียวยังบ่ใส่น้ำตาลค่ะ พาเฮ็ดให้เบิ่งโลดค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ท่านผู้ชมเฮ็ดบัดนี้ เบิ่งไปนำกันเฮ็ดไปนำกันพร้อมก็ได้บัดหน้ามีข้าวอยู่ในกระสอบมีข้าวซื้อไว้นี่ มีบักลำไยมีน้ำตาลอยู่ในครัวน่ะเฮ็ดโลดค่ะ บ่ต้องไปซื้อเขากินค่ะ ซื้อเขากิน ถุงละ10 บาทหน่อยๆนึง อันนี้นี่ ตกหม้อนี่บ่ถึง50ดอกค่ะท่านผู้ชม ตีไปอย่างละนิดละหน่อยนี่รวมๆกันแบบบ่เกิน50ได้ครึ่งหม้อแล้วค่ะนี่ ครึ่งหม้อแล้วค่ะนี่ จืดขึ้นเรื่อยๆค่ะ เอาบ่เอาเหนียวแห้งค่ะ ก็เลยขอใส่น้ำตาลใส่น้ำเปล่าอีก เพราะว่าในหนุ่ยสิบ่ใส่หลายแต่เริ่มแรก สิค่อยๆใส่ ให้ข้าวมันสุกเร็ว ถ้าน้ำหลายมันก็สิเป็นจงโล่งจงเล้งเนาะ นานสุก ให้มันเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นนะคะ เทคนิคของคนเฮาบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ บางครั้งอ่านเอาเฮาก็ตีความไป10อย่างเลยค่ะ อ่านเอาอ่านจั่งใดก็บ่เข้าใจ เบิ่งคลิปแล้วเห็นแล้วเข้าใจโลด เอาบัดนี้ข้าวสุกแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ยายหนุ่ยใส่ถ้วยหนึ่ง ถ้วยตวงหนึ่งเลยค่ะ ถ้วยตวงหนึ่ง เหนียวเพราะว่านี่ค่ะ นี่กำลังเหนียวจุดๆนะ แนมทางขาผัวอยู่ค่ะท่านผู้ชมคิดฮอดเด้ อยู่นำกันก็กัดแต่กันปานหมา
ยาดียา
วันนี้บ่ทันได้กลับบ้านอยู่คิดฮอดเด้ซะดอก เป็นจั่งตายไร้ดีจั่งใดน้ออาจารย์สิงห์เจ้าก็ได้ เอาเสร็จแล้วค่ะอะไรลูกแตงโมอย่าเสียงดังลูกจะเสร็จแล้ว อ่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมใส่เกลืออ้าวใส่น้ำตาลแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เอาแล้วข้าวสุก น้ำตาลอ้าวชิมดูก่อนนะคะยายหนุ่ยชิมมึงก่อนว่ามันสี เค็มบอต้องให้มันเค็มรสชาติของข้าวเหนียวเปียกลำไยต้องหวานหวานปลาแรมปลาแรมนะคะเค็มนิดหน่อยนะคะแตงโมแม่จะใช้ได้ไหมไปเอาช้อนให้แม่หน่อยลูก ช้อนค่ะช้อนคนไหนคนไหน คนไหน คนไหนแม่ใช้ได้
นี่
คนไหนแม่ใช้ได้
ใคร
ช้อนค่ะ ช้อนอยู่ไหน
มนุษย์อยู่บ้าน
ช้อนอยู่ไหน
อยู่บ้านแล้ว
โอ้ย
จะไปย่าไปย่าไปย่าจีน่า
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะเด้อความจำเป็น ทัพพี่เฮานี่ล่ะค่ะซิม
แม่
ใครเก่งคนไหนทัพพี่เอาช้อนมาให้แม่ได้คนไหนเก่ง มือเดียวเฮ็ดพร้อมค่ะท่านผู้ชมกล้องอาจจะ บ่อันนั่นปานใดบ่ดีปานใดทรายเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ
อันนี้ซ้อนเนี่ย ยังควร้ไม่น้อย
เอ ย ยังมือแซ่บไปจักเถียวว่า
อันนี้
ท่านผู้ชม แซ่บ ใส่เกลือส่วน
อันนี้ของบ้านเที่ยว
โต๊ะหนึ่งได้ค่ะเด้อเมื่อกี้ยายหนุ่ยใส่เครื่อง
เนี่ย
ขาดเค็มไปหน่อยเดียวแต่คนบ่มักเค็มนี่โอเคเลยค่ะแต่ยายหนุ่ยเป็นคนมักถ้าว่าของหวานต้องเค็ม หน่อยนึงเค็มหน่อยนึงสิแซ่บนิดเดียวเลยค่ะบ่แม่นว่าเค็มจนจวดเค็มออกว่าออกเค็มนี่ นี่เอาขอแม่
ช้อน
อันนึงแม่ขออันนึงใครจะให้แม่ใครจะเอาให้แม่
ช้อนหนู
เก่งมากค่ะ คนอะไรน่ะรักจัง กี่ดังเยอะ
ด้วย
ห่วยว่าสั่นท่านผู้ชมห่วย
อย่าง ด้วย
บ่ได้เลยค่ะถ้าว่าให้เขาเนี่ยเขาห่วยเดี๋ยวเขาหูจักความให้ได้เด็กน้อยสมัยนี้ หนูเขาบอกให้เขาว่าไง
อันนี้ของพี่
พอดีค่ะแซ่บอร่อย มาค่ะมื้อนี้เป็นเมนูสุขภาพนะคะเด้อเฮ็ดให้บำรุงร่างกายอั่นพ่อใหญ่นำค่ะปู่บ่ค่อยมีแรงปานใดแล้วก็ลูกเป็นหวัดเป็นหอบเป็นเหือดค่ะขอบคุณหลายๆนะคะท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ
หนู
ค่ะ มาติดตามให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่นอ
หนู
เอา ตักให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักหน่อยบ่ ว่ามันสิแซ่บขนาดไหนเนาะเป็นตาแซ่บขนาดไหนอยู่ในหม้อมันบ่เห็นเด้ จินตนาการบ่ออกเด้ นะคะท่านผู้ชมเอาแตงจริงออกก็ลูกความร้อนมันจะโดนลูก ไปไปไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้กินละได้กินละ ได้กินละ บ่หนึ่งบ่ได้ใส่กะทิค่ะท่านผู้ชม ลูกไข่ลูกยังไออยู่ บ่ใส่กะทิ เขากินแต่เป็นข้าวเหนียวเปียกไหมคะ
อีแม่ อีแม่อยากกินอันนี้
ข้าวเหนียวกับลำไยพอค่ะ เสร็จแล้วค่ะได้กินแล้วค่ะแค่เวลา10
อีแม่ล่ะ
กว่านาทีเราก็ได้กินของหวานเมนูง่ายๆก็คือ ขนมข้าวเหนียวเปียกลำไยแล้วค่ะ ค่ะ ป๋ามาพอดีค่ะ อาจารย์สิงห์มาพอดีเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ส่งท้ายวันนี้นะคะ ด้วยข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ